สวัสดีครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ด่านกักกันสัตว์ทองผาภูมินะฮะจังหวัดกาญจนบ,บุรี วันนี้เรามาพร้อมทีมงานของคุณก๊อฟแล้วก็พวกพี่ๆหลายคนนะครับที่มากับคุณก๊อฟนะครับผมก็ยังจําชื่อได้ไม่หมดเพราะว่าตอนนี้เราแยกกันมานะฮะก็เลยไม่รู้ว่ามีใครมาซึ่งพวกพี่ๆเขาเนี่ยแล้วคุณก๊อฟเนี่ยนําอาหารอา,อาหารสุนัขก,กันฮะมาบริจาคให้ที่นี่เนื่องจากที่นี่มีสุนัขจรจัดที่ช่วยมาจากที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะฮะอยู่ประมาณแปดร้อยตัว แ้แต่ตอนไหนมั่งผมก็ไม่ทราบรายละเอียดพอดีวันนี้ก็ร่วมมากับเขาเพื่อที่จะมาบริจาคอาหารหมาอาหารสุนัขกันนะให้กับเขาที่นี่เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวจะเข้าไปด้านในเพื่อที่จะดูแล้วก็กําลังรอพีกอล์ฟอยู่ที่นี่ด้วยเพราะว่าอีกทีมหนึ่งนี่ยังมาไม่ถึงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเมื่อพีกอล์ฟกับพวกพี่ๆเข้ามาถึงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่า มีหมาแมวที่อยู่ที่นี่สภาพแมวไม่น่าจะมีแลหมามีสภาพเป็นยังไงครับ I look in look gotta up the take this pain away. the sky away pain tears that don cry don't I'm trying to be a good man, trying to be strong. Living a world of pain and harm. Uh, I looked up in the sky, gotta take this pain away. The tears that they all cry, wanna put them on my back, make them go away. The tears that they all cry, wanna put them on my back, make them go away. Go away, here we come again, it's another day. i make it rain like little wane. I got the umbrella, don't run away i I safe with me I wish your fears would fade I wish your pain would go away And hide far, far, far away Cause smiles is what I feel today insane like Eminem trying to refocus <laughs> on my game I got it I'm back back bigger than the game I rocked it like hoba supernova I could be your rock I could be your friend I could be everything from little to big I got you put it on my back I rock you I'm a big boy I can handle that เก็บหมาของของทองเาภูมิมก็จะมีเดี๋ยวเราเข้าเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในมัจะมีคุณซอยคุณก๊อฟจากบ้านรักสัตวนะครับแล้วก็พเบสพวกอพี่อีกหลายแหละคือผมก็จำชื่อได้ไหม่หมดแล้วนะวก็เข้าไปเลี้ยงหมาอยู่ข้างในเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน Up in the sky, God take this pain away. The tears that I don't cry, cause I've cried too many days. I'm trying to be a good man, trying to be strong. Living a world of pain and harm. Uh, I looked up in the sky, God take this pain away. The tears that they all cry, wanna put them on my back, make them go away. The tears that they all Again, It's another day, i make it rain like little Wayne I got the umbrella, don't run away, it's i our safe with me I wish your fears would fade, I wish your pain would go away And hide, far, far, far away, cause smiles is what I feel today Take this pain away hey, yeah. Back, back, bigger than the game I rocked it like Hobot, Supernova I could be your rock, I could be your friend I could be everything from little to big I got gotcha. you, put it on my back, I rock you I'm a big boy, I can handle that I looked up in the sky gotta take this pain away The tears that I don't cry Cause I cry too many days I'm trying to be a good man, tryna be strong in a world of pain and harm, looked up in the sky. Everyone died, I looked up, I take that pain, I put it in a bottle and I push it away. I looked up, everyone cried, everyone said everyone died. I looked up, I take that pain, I put it in a bottle, and I push it away. Take this pain away yeah. ใหญ่ๆผมไม่แน่ใจว่าจะมาถุดกระสอบแต่ก็เต็มค่ะนี่ของไม่<ง>ไน่าหายอีกที่ เรามาบริจาคนะครับบริจาคส่วนบริจาคอะไรมายัางไงผมไม่รู้มีจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองถามลองไปถามคุณก๊อฟหน่อยก๊อฟครับก๊อฟครับเราจะถามรายละเอียดนิดนึงว่าอาหารเนี่ยมันมีมาทั้งหมดเท่าไหร่อะไรยังไงอ๋ออาหารแล้วใครบริจาคมาอะไรอย่างเงี้งมย,ม,ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสใครมาด้วยวันนี้โอ้วันนี้นะมีน้องๆกลุ่มโฟดีอ่าแล้วก็ นำทีมโดยสมาคมสงห์สัตว์ในพระราชุบธรรมพินิจยาสายปีนผางสุพงน้องๆข้างหลังสิติอา,าสาน้องโยคุณเบสนะคะวันนี้มาเต็มที่แม้จะแดดร้อนขนาดไหนดูสังเกตดูใส่หมวกนะคะแล้วก็วันนี้นะคะอาหารทั้งหมดตรงนี้ข้างหลัง20กิโล100กระสอบบริจาคโดยกลุ่มพ่กาแฟก็อ เ่อีกยอหนึ่งไม่ต้องไม่ต้องพูดไปเลยพชาลินีค่ะพี่ชาลินีเพื่อนของพี่ชาลินีเหมาะบริจาคเงินมาทั้งหมด50,000บาทนะคะวันนี้ก็อาหารมาถึงด่านกับการสัตว์ทองหมาภูมินะคะกาดจนบุรีแล้ววันนี้โชคดีของที่นี่มากๆเลยนะคะพวกเรานะรวมใจกสอยหมากลับไปอีก3ตัวนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกครั้งที่มาต้องสอยหมากลับอาหารอร่อยมากเลยนะอร่อยไหมแอมอร่อย ดูข้างหลังข้างหลังนะคให้พี่นิดาหน่อยครับขอเซไฮหน่อยครับอันนี้พวกทีมงานตาตากล้องพี่ดาพูดเลยค่ะว่าไงต้องขอบคุณน้ำใจทุกท่านที่มีโอกาสได้มาช่วยเขาเรียกว่าอะไรให้กำลังใจให้กำลังใจสื่อควบคุมในจุดนัดของกลบอลสื่อสาและที่ว่าได้ให้พื้นที่สัสื่อเพราะนั้นนะคะชาวจุฬาลงกรณ์มาร่วมใจยกไปอยากจะมาช่วยมีมดที่มีตัวแทนของ ก็ได้นำมอบให้กับทางแล้วก็มีกลุ่มคอกลุ่มคอด้วยอาคมอบยาเวชพันทั้งหมดจำนวนหนึ่งดมากนะคะก็ไปซื้อมาเยอะแยะเลยเป็นรายการที่หมอต้องการแล้วก็มีทางคุณสีลินดาลูกี่มาคุณแอนนะคะขนมหมา2000บาทแล้วก็จิตป่าทาอะไรอีกเยอะแยะเลยนะคะมาเป็นกลังใจมาเป็นกำลังใจ แล้วก็แล้วก mm ็ทางนี like yeah. that that ้ม yeah. ีอีก5กระสอบก็มีม yeah. yeah. ีของพี่เมย์นักพรนะคะคนสวยที่รักหมาฝากอาหารมาอีก5กระสอบแล้วก็ยายากำจัดเห็บหมัดใช่สิบกล่องอขอเซฮายคุณสวยนะครับพี่สวยครับเดือดร้อนเดือดร้นมารวบกันเราจะลงกำลัักด์นะกาเยอะๆใสขึ้นไปข้างบนเราเลยคุณหมอคุณหมอมาเยือนสัมภาษณ์คุณหมอด้วยคุณหมอคุณหมอสามารถคุณหมอด้วย <laughs> อ่าอ่าโอเคครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ยังให้ค <c oughs> วามเมตตาความนะ่ารักด้วยว่าดูวยดูแลน้องๆน,นะฮ <c oughs> ะเป็นน้องมาเวลาที่ก็มีนชีวิตแล้วบาตัวครับก็ยังรอคอยความเชืนจากทุกท่านอยู่ตลอดนครับผมขอบคุณครับ